สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูม วันนี้เรามาหาคุณปู่
วันนี้ก็มาเก็บ
ที่จอดปลอง
ที่ ตาทองใบ
ปูตกไป
ปูทองใบ
ตอนนี้คุณปู่ทองใบก็ตกมันแล้วนะคะ
มันดีๆ
นะคะก็เท่าที่กะไว้นะคะ
ตายเลยเต้
เราเคยตอนเต้นจริงเนาะ
เออ <laughs> อันควรเอาอันควรเอาดุดา
เอาพวกกินเรื่องจะเป็นต่อไว้พวกเพื่อ
โอ้ยชนไปหมดแล้ว
อ่า ที่มาเก็บที่ปูตรงไปแล้วเช้ามา
นี่เจ้าอ้วนก็มาช่วยคุณปู่นะคะ เอาไปทิ้งตรงไหนคะ
ตรงนู้นครับ
ไปเลยนะคะ เจ้าอ้วนนะคะมาช่วยคุณปู่เก็บ ขี้ช้างนะคะวันนี้
ตัวนี้ก่อน
ตอนนี้คุณปู่ทองใบก็ตกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เท่าที่คุณปู่กะไว้นะคะ ก็พอดีนะคะ ก็จะตก4 เดือนเต็มๆนะคะ จะหายตกมันช่วง เดือนไหนคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ ก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ4 เดือนนะคะ โอ้ขาคุณปู่สั่นนะคะ หนาวนะคะ
จะยิงวัววันแน่
มีน้ำมันไหลออกมาด้วยนะคะ
เราจะโดนวันแน่แล้วก็จะไปยิงวัวกูวันแน่ มาแน่ ดีนี้ทองใบ ปูทองใบใจดี ยิงตัวที่
ตรง
ทองใบได้กินกล้วยกินอ้อยแล้วปูทองใบใจดี
ทางนี้
เออวางตรงนี้ จะยิงวัวกูกี้
ครับไปล้างมือก่อน
ใจดีกับปู
ไหน
ดู
อันนี้ค่ะน้องเบอร์ดี้ก็จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้น้องเบอร์ดี้ก็จะมาช่วยพูดคลิปนี้1คลิปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นหลายๆคลิปด้วยนะคะ
เอายาไปให้เลย
หน้าหนาวแล้วนะคะ น้องเบอร์ดี้ก็เอาหญ้าไปให้คุณปู่ทองใบนะคะ วันนี้ก็เป็นควานน้อยนะคะช่วยคุณปู่วันหนึ่งนะคะ โอ้ ทำไมถึงกล้าเข้าไปครับ
มันปู่ใจดี
<laughs> หนูก็จะอาสามาช่วยคุณปู่ลุนใช่ไหมครับ เวลาคุณปู่ทองใบตกมัน
ใช่ครับ
ทำหน้าที่แทนคุณพ่อเชษฐ์ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าตอนตกมันนะคะ คุณพ่อเชษฐ์ก็จะช่วยคุณปู่อย่างนี้นะคะ จะไม่ให้คุณปู่เข้าเลยนะคะ คุณพ่อเชษฐ์ก็จะเข้าคนเดียวนะคะ บดี้กล้าเข้าคุณปู่ทองใบไหม
มองก็ไปต่อไปให้กันช่วยนุกอนกูไง
กล้าครับ
ต่อไปหนูจะมาช่วยคุณปู่ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ต้องลดความอ้วนหน่อยนะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อย่ากินเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นช้างไม่ได้นะครับ จะไม่มีใครขี่คุณปู่ทองใบช่วยคุณปู่ลุนนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ให้คุณปู่หายตกมันเดี๋ยวก็จะขึ้นขี่ไปลงน้ำกันเชีย
จริงๆคุณปู่ลุนพูดว่า ถ้าเกิดว่าคุณปู่หายตกมันแล้วจะให้เบอร์ดี้ขี่ไปลงน้ำ เบอร์ดี้กล้าขี่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วกล้าขี่พี่หนุ่มไหม
ไม่กล้าครับ
อ้าว แล้วทำไมกับคุณปู่ทองใบถึงกล้า
มีคนเดินตาม
นกรเดินตาม
เมื่อกี้ก็น้องเบอร์ดี้ก็ช่วยเก็บหลักช้างนะคะ แล้วก็ เอาหญ้ามาโยนให้คุณปู่นะคะ
Jadi kue na thô thì mọc một thì นะดิ่งอ่อนก่อนเจ้ากิจิก เอ้อันนี้ ดมอันเจียงอ่อนว่าเจียงห้อยนึงนี่เดี๋ยวว่ากูเลย
คุณปู่ทองใบเป็นไรเอ่ย ทำไมถึงมีอะไรไหลข้างๆขมับครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
อ้าว ทำไมถึงไม่รู้ล่ะครับ ไหนลองถามคุณปู่ดู
ตกมัน
คุณปูทำไม
สิ
อะไรไหลตรงตาปูตรง
ตรงขมับ
ข้าง ตรงตาก็เป็นฟองตาข้างๆนั่นที่แก้มมันจะตกมันน้ำมันมันไหล
คุณปู่ทองใบตกมัน
มันไหลออกมา
แล้วหนูรู้ไหมคะว่าคน ช้างตกมันกี่เดือนถึงจะหายครับ รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไหนลองถามคุณปู่ดูสิ
คุณปูช้างตกมันกี่เดือนจะหาย
4
4 เดือน
4 เดือน
บางตัวก็ 3 เดือนบางตัวก็ 4 เดือน
นมสามอันนั้น
ถ้า ปู่ทองใบใน4 เดือน
เกี่ยวกับอายุของช้างด้วยใช่ไหมคะ
มันเกี่ยวกับความอ้วนความหนา
น้องเบอร์ดี้ต้องจำไว้นะครับ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับ
แต่มันอ้วนเต็ม
ดูมัน
จะออกนาน
ตกถูกเราดูด้วยบอกว่าวันที่20ปีนี้มันก่อนวันที่20
ปีนี้ก็ตกก่อนวันที่ 20 นะคะ ปกติจะตกวันที่ 20 ธันวาคมของทุกปีใช่ไหมคะ
ทุกปีแหละ ปีนี้จะตกวันที่
แล้วก็มือกระต่ายบากระต่ายก็เบื่ออาหารเป็นได้ไป
วันที่ 17
ใจ
ช่วงแรกๆก็ยังไม่ค่อยเบื่ออาหารนะคะ พอผ่านไป 2-3 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มเบื่ออาหารนะคะ ก็จะไม่ค่อยกินนะคะ ก็ต้อง
เดือนเดียวนี่แหละเบื่ออาหาร
หาอาหารมาอีกนะคะ
เบื่ออาหารนั่นแหละ
ถ้าตกมันเป็นเดือนเขาก็เบื่ออาหารแล้ว เบื่ออาหารจะกินนิดๆหน่อยๆพออยู่ได้
ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ
พรุ่งนี้เย็นนี้ไปหาฟืนมาเด้อ
โอ้ยก็อาจจะตุ้ยไปหน้าตัว
เห็นไหมนั่นขาคุณปู่ทองใบสั่นนั่นเห็นไหม
ปูทองใบสันแล้ว
นี่คะขาของปู่ทองใบสั่น
หนาว
หนาวเหมือนกันสั่น
ช้างก็หนาวเป็นนะคะ ไหนวันนี้เอาเสื้อกันหนาวไปให้คุณปู่ทองใบเร็ว ไปสวมใส่ขาคุณปู่ทองใบเลย
แต่ละมองอะยูก็ตูโซลในกูไง แต่ที่ก็คนนับเล่นพูดตามอย่างต่อ
งั้นน้องบอดี้อยู่นี่นะครับอยู่เลี้ยงคุณปู่ทองใบช่วยคุณปู่นะครับ โอเคไหมครับ
ครับ ครับ
ส่วนคุณแม่ก็จะไปอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไปช่วยพี่เสือขายของนะครับโอเคไหม
เช้ามางานก็มาช่วย
น้องบอดี้ก็ช่วยคุณปู่อยู่นี่
ครับ
ฉะนั้นก็จะได้ตังค์ไปโรงเรียนโอเคไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเคนะคะ
แม่ทำงานพอได้ตังค์ไปโรงเรียน
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเยี่ยมพี่
หนุ่ม
กับพี่โก้ก็
กับพี่โก้
นี่เลยหนุ่มอยู่บ้านนี่
พี่ชายน้อยกันนะคะ
หนุ่มอยู่บ้านนะสักก้อน หน้า ขัน
นะแล้วสมมุติว่าคุณปู่ทองใบหายตกมันแล้วมีงานแห่อะไรนี้น้องเบอร์ดี้จะไปไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ถ้าบุรีจะไปก็ต้องมาหาปู
กำลังสอบอยู่ครับ
่
อ๋อตอนนั้นก็เลิกสอบแล้วครับตอนนั้น ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะไปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่า
น้องหมุนจะไปด้วยงั้น ก็หน้าหนาวแล้วนะคะก็ไปผิงไฟ ไม่ได้อยากกินข้าวจี่ไหม
อยาก
ไม่ได้ทำเป็นไหม
ทำเป็น
แต่เค็ม
ใช่
เค็มที่มือไม่ได้เค็มเกลือ
เป็นยายหนาวแล้วเนี่ยนั่งพิงไฟตั้งแต่เช้า
นี่นะคะก็ อากาศก็ต่ำลงนะคะก็ทำให้หนาวนะคะ
ไอ้หรอก พ่อ เอาแต่ตัวนะสวยไว้ไหมเล็กนั่นเนาะ
นี่ก็มาดูคุณปู่ทองใบนะคะ
เบียร์ย้อนงอยเบื้อมือขวด
กับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ
เบียร์ย้อนงอยเมื่อมือขวด
ช้างก็หนาวเหมือนกันนะคะขาสั่นเลยนะคะ แสดงว่าวันนี้ต้องหนาวมากๆเลยนะคะ ตื่นขึ้นมานี่เหมือนกับอยู่ในตู้เย็นเลยนะคะหนาวมากนะคะ
แล้วบุญเอจะบ่าวจะสาวกินนึงเหรอ
หน้าร้อนก็ร้อนร้อนนะคะหน้าหนาวก็หนาวหนาวนะคะ โอ้คุณปู่ทองใบอ้วนมากเลยนะคะสังเกตตัวนะคะ
อาเจ้าห้อย เฮ้ย
นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะที่ไหลนะคะแล้วก็
แล้วรอนาทีฮะ
ไหลตรง
ว่าเจ้าน่ะจู้ไปบึ้งมือบ่ไหม
อวัยวะด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นนะคะ คุณปู่คะ แล้วเขาตกมันได้กี่วันแล้วคะ
4 วันนี้
4 วันนี้เหรอคะ ก็ตกมันได้4 วันนี้แล้วนะคะ
ร้านเขาจะไปเอาลูกไผ่มาให้
เอาตกมาได้สักพักแล้วนะคะ
มาอันนี้จังไหน เขาใหญ่แล้ว
สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ท่องแล้วนะคะ คล่องแล้วนะคะ ต้องเดี๋ยวจะให้น้องเบอร์ดี้เป็นยูทูบเบอร์แทนพี่หมุนแล้วนะครับ มันก็จะไปเรียนนะครับ โอเคไหมครับ
ครับ